สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ตอนนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวเมษนะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ช่องนี้นะคะเป็นโหราศาสตร์ตะวันตก ผู้ที่เข้ามานะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมแบ่งวันไม่ตรงกับศาสตร์อื่นๆนะคะ จริงๆแล้วต้องไปศึกษาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีหลายศาสตร์ด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาถึง 21 เมษายนนะคะ ในส่วนของชาวเมษนะ แล้วก็เริ่มกันนะคะ เริ่มวันเนี่ยจังจะเริ่มตัดวันตั้งแต่วันที่ 21 เดือนพฤศจิกายนนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์เขาย้ายเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งจะเป็นเดือนที่ 9 ของคุณก็ในเรื่องของการเดินทางไกล ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ การเรียนต่อระดับสูงนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ บางคนจะใช้คำว่ามองโลกในแง่ดี มองดูในส่วนของประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แล้วเอานำมาประยุกต์ใช้กับตัวตนนะคะ บางคนถ้าไม่เรียนสูงแบบไปเอกอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะของการเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองเยอะๆก็ได้เหมือนกัน 21 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนที่ 8 ของคุณนะคะ มันจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเซ็กส์ เรื่องของ ความเขาเรียกว่าต้องระวังเรื่อง one night stand ด้วยนะ แล้วก็การเงินก็ other people money ได้ หรือว่า ในส่วนของความรักเจอแล้วคนนี้แบบเฮ้ยมันดูฮอตดูเซ็กซี่มากๆเลยแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ วันที่ 28 เดือนพฤศจิกายน เนปจูนเดินนำหน้าแล้ว เนปจูนตอนนี้เขาลอยอยู่ในเรือนที่ 2 ของคุณนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าใครมีโอกาสได้ทบทวนนะว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ ในเรื่องขอโทษไม่ได้เรือนที่ 2 เรือนที่ 12 ของคุณนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการอยู่กับตัวเองนะคะ ทบทวนสิ่งที่เป็นมานะคะ ดูว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง บางคนระวังให้ระวังในเรื่องของศัตรูลับนะคะ หรือว่า ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองเยอะๆ แล้วแบบคิดได้นะคะ คิดอะไรหลายอย่างได้ด้วยตัวของคุณเอง บางคนจะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยช่วงนี้ฝันแม่นก็ได้เหมือนกันนะคะ 30 เดือนพฤศจิกายน Full Moon Lunar Eclipse เกิดขึ้นนะคะ ในเรือนที่ 3 ของคุณนะ ก็มีโอกาสที่จะได้จบอะไรบางอย่างมานะคะ โดยเฉพาะถ้าต้องเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเพื่อนพี่น้องเพื่อนเก่า หรือว่าการเรียนอะไรบางอย่าง แล้วแบบเรียนมาสักพักแล้วฉันยังไม่จบสักทีหนึ่งจังหวะนี้จบได้นะคะ รวมไปถึงการจบโปรเจกต์นะคะ การงานเขียน งานขาย งานสอน งานพูด งานคุยนะคะ จังหวะนี้คุณมีโอกาสที่จะได้จบสิ่งนั้นลงได้เช่นกันนะคะ เขาบอกว่ายังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสักทีเดียวนะคะ ค่อยๆดูไปก่อน แต่ว่าการจบเนี่ยมีโอกาสได้จบลงอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ ตรงนี้อุ๊ยขอโทษด้วยค่ะ 1 ธันวาคมนะคะ มีดาวพุธนะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งเป็นเรือนที่ 9 ของคุณก็ มีการเรียนระดับสูงเกิดขึ้นนะคะพูดจาถ้าต้องติดต่อกับต่างประเทศคือดีมากๆนะคะแล้วก็มันมีหลายอย่างสิ่งให้คุณได้ค้นหามากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะเหมือนกับเฮ้ยเรื่องนั้นเรื่องนี้ฉันก็อยากจะรู้อยากจะออกไปสู่โลกกว้างนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าเราโดนกักตัวจากโควิดมาสักพักแล้วจังหวะนี้คุณก็อยากจะไปผจญภัยอะนะออกสู่โลกกว้างแบบนี้ก็ได้เหมือนกันพอวันที่ 5 เดือนธันวาคมนะคะศุกร์เนี่ย trine กับเนปจูนนะคะศุกร์กับเนปจูน trine กันน่ะถ้าเป็นความรักเนี่ยค่อนข้างจะหวานซึ้งละมุนละไมเลยนะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับได้เจอคนที่ตามกันมาเห็นแล้วชอบมากโรแมนติกมากแต่ว่าระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ย อาจจะมีใครที่มีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะหรือความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบแอบแอบซ่อนๆแบบนี้ก็ได้แล้วก็ถ้าเป็นเนปจูนศุกร์ทำมุม trine กันนะคะบางทีคุณอาจจะฝันแม่นอาจจะมีโอกาสโชคดีในเรื่องของถูกหวยรวยเบอร์หรือว่า other people money พวก passive income แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ วันที่ 9 เดือนธันวาคมดาวอาทิตย์นะคะฉากกับเนปจูนอันนี้เป็นมุมที่เกิดขึ้นปีละครั้งนะที่นำพามาซึ่งความแบบไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยมั่นใจเลยนะคะแล้วก็รู้สึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยมันถูกหรือเปล่ามันถูกทางหรือเปล่ารู้สึกเบลอๆงงๆกับชีวิตในเฉพาะสิ่งนี้ต้องแบบเฮ้ยฉันมาทางนี้ถูกต้องหรือเปล่าฉันเรียนสิ่งนี้มันถูกต้องหรือเปล่าฉันทำสิ่งนี้ทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องนี้มันถูกต้องกับฉันหรือเปล่าบางทีคุณสับสนในตัวเองได้แต่พอ11ขอโทษ10ธันวาคมไปอาทิตย์ก็ทรายกับมาร์สนะคะอังคารนะก็แจงเข้าใจว่าคุณจะมีกำลังใจที่ดีมากขึ้นทำอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันสำเร็จมากขึ้น สิ่งที่ต้องออกแรงใช้แรงคุณทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็13เดือนธันวาคมพุธนะคะฉากกับเนปจูนอีกแล้วเวลาพุธฉากเนปจูนเนี่ยค่ะพุธเนี่ยมันเป็นกระบวนการ communication ทุกทั้งหลายแหล่การติดต่อสื่อสารพูดขายเขียนรวมไปถึงวิธีการคิดวิธีการพูดนะคะเวลาที่เราดูดวงคู่นะคะหรือว่าดวง partner ก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องดูด้วยว่าดาวพุธเนี่ยมันถึงกันหรือเปล่ามันดีต่อกันหรือเปล่าเพราะบางทีอ่ะ โอเครักรักแต่ว่าพูดไม่ได้เลยหรือว่าคุยกันไม่รู้เรื่องไม่สามารถสื่อสารกันได้มันก็เป็นปัจจัยสำคัญทีนี้มุมวันที่13เนี่ยนะดาวพุธเนี่ยมันฉากกับเนปจูนใช่ไหมแล้วฉากเนี่ยเป็นมุมที่ค่อนข้างท้าทายมุมยากนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณนะคะรู้สึกจินตนาการเพ้อฝันโดนหลอกโดนโกงหรือว่าเห็นอะไรไม่ชัดเจนเนี่ยมากขึ้นนะคะกว่าปกติแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะคุยกันให้เคลียร์ก่อนนะคะแล้วพอวันที่14เดือนธันวาคม New Moon Solar Eclipse เกิดขึ้นใน ธนูนะคะก็เป็นเรือนที่9ของคุณ โอกาสเดินทางไกล โอกาสปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิโซเชียลมีเดียเรียนต่อระดับสูง หรือว่าค้นหาตัวเองนะคะ soul searching เรื่องพวกนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับตัวคุณ 15 เดือนธันวาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนู ความรักมาจากแดนไกล มาจากต่างประเทศ มีโอกาสได้ flirt มีโอกาสได้อ่อย หรือว่าการเงินก็แล้วแต่บางคนมี โอกาสได้ แบบ business trip ทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศคือดีนะคะ หรือว่าแดนไกล หรือว่าการเรียนการสอนนะคะ ดีมากๆนะคะ 15 ธันวาคม ไครอน go direct ก็คือเดินนำหน้าแล้ว ซึ่งของเขาจะอยู่ในเรือนตัวคุณเองนะคะ มองว่าตัวคุณเองช่วงเวลานี้มันต้อง healing ตัวเองก่อน เยียวยาแผลใจทำตัวเองให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเป็น partner กับใคร ไปรักใคร หรือว่ามีอะไรดึงอะไรเข้ามาเนี่ย ก่อนอื่นเลยต้องกลับมามองตัวเองก่อน ฉันเป็นอะไร ฉันผิดพลาดตรงไหน ฉันมีปมอะไรในใจ เหมือนกับคุณต้องพยายาม heal ตัวคุณเองให้ได้ก่อนนะคะ แล้วมันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น 16 ธันวาคม ดาวเสาร์ย้ายกลับเข้าไป ย้ายไปสู่ราศีกุมนะคะ ซึ่งเป็นเรือนที่ 3 ของคุณนะคะ เวลาที่ดาวใหญ่แบบดาวเสาร์นะคะ หรือว่าดาวพฤหัสก็แล้วแต่ย้ายสักครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เฝ้าดูด้วยว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรบ้าง เสาร์ย้ายไปอยู่ในเรือน 11 ของคุณ และจะอยู่ไปอีก 3 ปีถัดจากนี้ ให้ระวังเรื่องเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูง connection การทำงานกับคนอื่นๆ humanity เวลาที่เราต้องเข้าสังคมเจอคนเยอะๆแบบนี้มันมีความท้าทายเกิดขึ้น บางคนเนี่ย ไม่มีปัญหากับเพื่อนนะ แต่ว่าอยู่ๆไปทำงานที่นึงแล้วเพื่อนโดนออกหมดเลย แต่ตัวเขาตัวคนเดียว เขาต้องทำงานคนเดียว หรือบางคนงานยุ่งมาก ไม่มีเวลาได้พบปะเพื่อนฝูงเลยนะคะ หรือจะแปลว่ามีปัญหากับเพื่อนจริงๆก็ได้นะคะ ทีนี้คนโดยเฉพาะคนที่องศาต้นๆนะ จังอยากให้ระวังนะคะปรับความเข้าใจคุยกันดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลยาวไปอีกเกือบ 3 ปีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพฤหัสก็จะย้ายเข้ามาเหมือนกัน 19 เดือนธันวาคมพฤหัสก็ย้ายเข้ามา แสดงว่าวงสังคมคุณกว้างขึ้นเหมือนกัน มันเหมือนเป็นจังหวะอุปสรรคเกิดขึ้น แต่โอกาสมันก็มีเข้ามา แจงเลยมองว่าจังหวะนี้ถ้าสมมุติใครมีปัญหาเรื่องเพื่อนเรื่อง connection หรือว่าเป้าหมายชีวิตของคุณที่มันไม่ชัดเจนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะสามารถหา achieve หรือว่า คลี่คลายได้ เพียงแต่ว่าตอนแรกมันจะค่อนข้างยากแหละ มันต้องแบบพยายามค้นหาตัวเองจริงๆว่าสิ่งที่ฉันอยากจะทำคืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้ 21 เดือนเลยไปละนะคะ ก็คือเดี๋ยวหลังจากนี้ไปพฤหัสจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนที่ 11 ของคุณนะคะ ช่วงวันที่ 19 ธันวาคมนะคะ มันจะนำพามาซึ่ง การเติบโตนะคะ ทางกลุ่มสังคม connection นะคะหรือว่าการที่คุณได้ทำอะไรเพื่อหมู่มวลมนุษยชาตินะคะหรือแม้แต่การที่คุณจะมีชื่อเสียงเนาะเพราะว่าเรือน11มันเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากเพราะนั้นถ้าคุณอยากให้คนรู้จักอะค่ะจังหวะนี้ก็มีโอกาสที่ดีเหมือนกันที่จะทำได้นะคะตอนของแจงมีดาวมาในเดือนนี้แต่เป็นดาวยูเรนัสเนาะก็จะ เจอกลุ่มคนที่มากหน้าหลายตาเข้ามาเดี๋ยวฝากไว้นิดนึงเนาะเพราะว่า เหมือนชาร์ตนี้เนี่ยแจงจะเปิดในวันที่2พฤศจิกายน ขอโทษใช่ไหม ก็คือเปิดวันที่21พฤศจิกายนนะคะแต่ทีนี้จะบอกว่า มันเห็นไหมว่ามันเป็น T square นะคะก็คือมีมุมฉากเกิดขึ้นในเรื่องของงานแล้วถึงตอนนี้มันกำลังงานที่จะไปต่อกับในเรื่องของเพื่อนนะคะหรือว่าสังคม connection ที่บอกไปนะคะบางทีเรื่องพวกนี้มันอาจจะทำให้คุณหนักนิดนึงแต่ถามว่าเฮ้ยบางทีสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันได้รับการ support เงินเข้านะเงินเข้าโอกาสการเดินทางไกลมีโอกาสเรียนต่อมีหรือมีคนช่วยเหลือใช้ sense ตัวเองในการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ sense ตัวเองคือชนะเลิศแต่ว่าถ้ามองแล้วอ่ะบางที ภาวะที่ ในเรื่องของ partner เนี่ยค่ะก็ต้องทะเลาะระวังทะเลาะกันนิดนึงนะคะทะเลาะกันจริงจังแบบนี้ได้ต้องระวังนะคะ ภาวะสับสนภาวะแบบเลือกไม่ได้ไม่รู้จะเอายังไงดีเกิดขึ้นได้หรือว่า ความรักความสัมพันธ์แบบมามาไปไปปุบปับกระทันหันแบบนี้มีนะคะขอดูของชาวเมษนะคะ Wheel of Fortune นะคะกงล้อโชคชะตาเปลี่ยนนะคะผ่อนคลายนิดนึงอย่าเครียดมากนะคะแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณอาจจะ ต้องเนี่ยมันเป็น King of Wands เป็นตัวของคุณเองอะค่ะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆต้องรอต้องใจเย็นนิดนึงนะคะบางคนเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันช่วงเวลานี้นะไพ่จบคือได้ไพ่7ดาบก็คือ เป็นไพ่ที่ให้ระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนิดเป็นพิเศษนะคะตรงนี้นะ โอเคมีโอกาสเข้ามาบางทีบางสิ่งที่คุณทำถ้าทำเหมือนเดิมมันจะไม่ได้ผลที่ดีแล้วนะคุณต้องเปลี่ยนแนวทางการดำรงชีวิตหรือแม้แต่ว่าความคิดการตัดสินใจถ้ามาใน pattern เดิมเคยบอกไว้อะค่ะอะไรที่มัน มา3ครั้งเนี่ย บางทีอะเขาต้องการมาบอกคุณก็ได้ชอบคนประมาณนี้ชอบแฟนชาวบ้านชอบคนประมาณนี้งานโดนกดดันจากหัวหน้าเรื่องแบบเดิมๆมา3รอบเนี้ยค่ะบางทีจักรวาล universe หรือว่าพระเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เขาต้องการมาบอกคุณนะจริงๆแจงจะบอกว่าแจงเพิ่งอ่านหนังสือของพี่โจมุนธานีนะเขาพูดในเรื่อง pattern แล้วตอนแรกอะตัวเองก็เป็นคนที่แบบพูดเรื่องนี้อยู่แล้ว3ครั้งอะเหมือนกับผู้หญิงนับ3อะไรที่แบบเกิดขึ้น3ครั้งบางทีมันไม่ใช่แล้วซึ่งตรงนี้เหมือนกันแจงอยากจะบอกคุณเมธว่าเฮ้ยจริงๆอะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนะคะถ้ามันเกิดขึ้น3ครั้งขอให้คุณเปลี่ยน pattern คุณได้แล้วนะคะจะเห็นได้ว่า The Hangman เป็นการกลับหัวนะคะ Hangman ไม่ได้เป็นไพ่ที่แย่นะเพียงแต่ว่า จะหาความคืบหน้าอย่างรวดเร็วให้ได้ดังใจคุณเมษเนี่ยมันก็ยากนิดนึง และสิ่งที่จะทำเนี่ยค่ะมันต้องกลับหัวคิดคล้ายๆกับ handstand หรือว่า headstand ของโยคะนะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่า Wheel of Fortune เกิดขึ้นกงล้อโชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนแล้วมี Sphinx มี Inubi นะคะเขาเข้ามายกคุณขึ้นเพียงแต่เห็นว่าทั้ง 4 ทิศดินน้ำลมไฟเนี่ยค่ะมันมีการอ่านมันมีการต้องศึกษาหาความรู้เกิดขึ้นในตัวคุณเองแปลว่าสิ่งที่คุณจะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะถ้าทำแบบเดิมมันได้ผลเหมือนเดิมเหมือนไอน์สไตน์ว่าไว้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเองคุณก็ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ๆศึกษาจากประวัติศาสตร์ของตัวคุณเองก็ได้ทำแบบนี้ไปแล้วมันไม่ work นะคะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะโอกาสดีๆเกิดขึ้นฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวมีคนมาบอกข่าวดีมีคนมาเข้ามาจีบหรือว่ามีคนมาให้โอกาสคุณมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่งานที่ทำเนี่ยชนะเลิศนะทุกอย่างมาด้วยเทคนิคมาแบบคุณมีความมุ่งมั่นมี passion สูงมากเขาบอกว่าให้ผ่อนคลายนิดนึงอย่าเครียดจะดีขึ้นอาจจะต้องรอถึงความสำเร็จแต่มันก็มานะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าไพ่6เหรียญแล้วก็7เหรียญ7ดาบเกิดขึ้นคือเป็นการที่ตัวคุณเองอะค่ะบางทีอาจจะต้อง ใช้ เหมือนกับเหนื่อยหรือว่าทำอะไรเนี่ยเบื้องหลังปิดทองหลังพระช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมากกว่าที่ตัวเองจะเป็นนิดนึงนะแต่ถามว่าสุดท้ายแล้ว มันมีความสำเร็จแหละแต่คุณจะต้องระวังในเรื่องของการโดนขโมยผลงานนะคะหรือว่าการโดนติฉินนินทาหรือว่ามีคนมาปองร้ายคุณนะคะแบบไพ่ใบนี้นะต้องระวังนิดนึงเนาะตรงนี้ ขอดูได้ไพ่ Creativity Fifth House นะคะเวลาดาวที่เข้าไปอยู่ในเรือนที่5เนี่ยค่ะมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพวกชู้สาวได้ค่อนข้างจะเยอะหรือแม้แต่ว่าถ้าไม่ใช่ชู้สาวก็มีโอกาสมีบุตรตั้งครรภ์ได้นะหรือจะแปลว่าคุณเองต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นะคะ Pisces I believe นะคะเขาบอกคุณว่าเฮ้ย เชื่อหน่อยเชื่อตัวเองหน่อยนะคะช่วงเวลานี้ใช้เวลา ใช้เซนส์ตัวเองในการตัดสินใจในการจะเลือกทำอะไรนะคะแล้วก็ได้ไพ่ Part of Fortune นะคะก็คือกงล้อโชคชะตาเขาจะบอกคุณว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่โชคดีในตัวคุณนะคะ ขอให้คุณเพิ่มสิ่งนั้นจริงๆ Part of Fortune นะคะจางจะนึกถึงสิ่งที่มันเป็นเจาะจุดแข็งของตัวคุณเองอะค่ะอะไรที่คุณทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาถูกทางแล้วก็ให้ทำสิ่งนั้นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันมี flow เกิดขึ้นนะคะก็ทำสิ่งนั้นจะเน้นย้ำอาจจะดีมากๆเลยเนาะทีนี้ถ้าถามเรื่องการงานนะจริงๆงานสำเร็จมากต้องเปลี่ยนวิธีการที่บอกไปอาจต้องมีการปิดทองหลังพระทำเพื่อคนอื่นบ้างอย่าเครียดมากสิ่งที่รอคอยกำลังจะมาโอกาสใหม่ๆมีเข้ามาแต่ว่าต้องระวังภาวะคู่แข่งหรือว่าคนที่มาขโมยผลงานคุณนิดนึงเนาะตรงนี้ได้ไพ่การงานคือ healthy lifestyle นะคะ eat a healthful diet get adequate sleep and exercise regularly for optimal health ก็คือการที่คุณเองต้องดูแลตัวเองนิดนึงจะให้สุขภาพดีบางทีไม่หลับไม่นอนเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ หรือแม้แต่การที่คุณจะทำงานอะไรบางอย่างที่มันเป็น passion มากๆแต่ว่าคุณไม่มีเวลาพักผ่อนเลยบางทีมันต้อง balance สมดุลนิดนึงอะค่ะแจงเชื่อเรื่องการสมดุลร่างกาย งานร่างกายคนเรามันก็เหมือนเครื่องจักรถึงแม้ว่าใจแบบไหวไหวไหวอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเราทำไปแล้วเราแบบ เราเครียดจนเราไม่รู้ตัวแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันเพราะนั้นพักผ่อนด้วยนะคะเรื่องรวยก็อยากได้แต่มันต้อง เดี๋ยวนะ ถึงไหนแล้วเนี่ย มันต้องพักผ่อนด้วยนะคะตรงนี้นะคะอ่ะทีนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินนะคะได้ไพ่ Gifts from God นะคะก็ We angels bring you gift from your creator open your arms to receive ก็คือเปิดก้าแขนเลยค่ะคุณมีโอกาสที่มีคนดีๆเข้ามาหรือว่าเป็นพระเจ้าเป็น angel ของคุณนะคะช่วยเหลือคุณเดี๋ยวก็มีโอกาสได้เงินเข้ามาอยู่แล้วนะคะทำบุญยิ่งให้ยิ่งได้รับด้วยนะคะเรื่องการเรียนนะคะได้ไพ่ Victory Your prayers have been heard and answered have faith นะคะก็ชัยชนะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่คุณขอไปเนี่ยมันสำเร็จอยู่แล้วเรียนเนี่ยไปได้ไกลถึงต่างประเทศเนาะหรือว่าจะเป็นเรียนคอร์สสั้นๆก็สำเร็จเหมือนกันดาวเข้าอยู่เรือน9ชัดมากยังไงคุณก็ เรียนได้ไกลอยู่แล้วอะค่ะเท่าที่คุณอยากจะเรียนนะแล้วก็สุขภาพนะคะได้ไพ่ Nurture As you nurture a child, you nurture your own inner child. Both activities are important for you right now. สุขภาพเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าต้องดูแลตัวเองนิดนึงจริงๆธีมวันนี้เนี่ยมาในแง่ของการต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะเพราะว่าชาวเมษเนี่ยเป็นพวกที่แบบบางทีอดหลับอดนอนเนาะไม่ค่อยพักผ่อนงานหนักมากบางทีเราทำอะไรให้คนอื่นหรือว่าเรามี passion อยากทำงานนี้มากแต่ว่าบางทีลืมไปว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้ดูแลตัวฉันเองเลยแบบนี้บางทีมันต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะแจ้งว่านะ ถึงจะดีนะคะเพราะนี้มองแล้วเหมือนไพ่ card เนี่ย Angel Card เขามาบอกคุณ2ครั้งแล้วบางทีเรื่องสุขภาพอาจต้องดูแลนิดหนึ่งนะความรักค่ะได้ไพ่ Counselor you are a natural counselor and many people benefit from your guidance and reassurance คือจริงๆเวลาที่ได้ไพ่ Counselor เนี่ยค่ะถ้าตัวคุณไม่ได้ให้คำปรึกษาคนอื่นเนี่ยบางทีจึงจะมองว่าคุณอาจต้องไปขอคำปรึกษาจากใครก็ได้นะคะที่บอกไปบางทีตรงนี้คนที่เข้ามาข้องเกี่ยวมีกุมมีธนูมีนี่กุมไปแล้วนะคะ2อันกุมเลย หรือธาตุน้ำเด็กกว่าก็กรกฎมีนพิจิกหรือว่าเป็นคนที่โตกว่าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูต่างชาติต่างภาษามาจากการที่ได้ ใช้คำว่า ทำบุญนะคะก็ได้เหมือนกันแต่ไพ่7ดาบเกิดขึ้นมันไพ่แบบโดนหลอกโดนโกงหรือว่าไพ่ขโมยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะใครที่รอคนทางไกลมาตอนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะยังไม่ได้มาช่วงเวลานี้นะคะแต่ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสจะเจอแหละแต่ว่าบางทีมันตอนนี้เลยยังไม่มาไม่เจอนะคะแล้วก็ที่บอกไประวังเนาะโดนหลอกโดนโกงต้องระวังนิดนึงนะคะไพ่ความรักได้ไพ่ Girl Talk ต้องหาคนคุยด้วยนะคะ เดี๋ยวเครียดมาก Seduction ก็ตอนนี้อ่อยก่อน flirt ก่อนนะคะจะดีมากนะคะ Paradise นะคะมีความสุขนะคะมันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ Talking ก็ต้องคุยอะหรือว่าถ้าคุณใครที่รอคอยข้อความอยู่เดี๋ยวเขาก็ติดต่อมานะคะ ได้ไพ่ soulmate ก็คือเป็นคู่กันเป็นคนที่คู่ตามกันมาเนี่ยใช่ แล้วก็ Hand of Cards ก็คือ ต้องเสี่ยง แล้วก็ ทำตามกลยุทธ์นะคะ ต้องมี option ในชีวิตเนาะประมาณนี้ ความรักเนี่ยมองแล้วจากหน้าไพ่ก็คือต้องหาคนคุยด้วย แล้วก็เราต้องอ่อยต้องเดทต้องเดทต้องจีบต้องเดทก่อนนะคะ ผสมคำกันนะ แล้วก็ทำให้คุณแบบ เวลาที่ตัวคุณเองมีทางเลือกอะค่ะ คุณจะมีความสุขมากนะคะ จันขอพูดนิดนึงเนาะก็ตอนที่เคยสัมภาษณ์โค้ชพัทนะคะ เพื่อนแจงเนี่ยเขาก็พูดคำหนึ่งแจงชอบมากเลย แล้วแจงก็เอามา ซ้ำๆพูดบ่อยๆว่าบางทีเวลาที่เราอะ เสียใจกับคนรักเนี่ย เพราะว่าเรามีภาวะติดหรือภาวะขาดแคลนอะไรบางอย่าง ขาดแคลนในที่นี้อาจจะเป็นความรัก การงาน การเงินก็ได้ ถ้าเราเองค่ะ ตัวเราเต็มด้วยตัวเราเองแล้วอะ เขาจะอยู่จะไปอะ ได้เลยไม่มีปัญหา แต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถเลือกได้อะเพราะมันมีภาวะติดอยู่ เพราะนั้นวิธีการแก้ไม่ต้องไปแก้กรรม คือแก้กรรมก็คือแก้การกระทำใช่ไหมให้ปรับเปลี่ยนตัวเองอะค่ะ เติมตัวเองให้เต็มด้วยตัวของตัวเองก่อน การที่มาดูดวงศาสตร์นี้ถ้าใครตามช่องนี้เนี่ย แจงก็เข้าใจนะว่าคนที่เข้ามาดูต้องเหมือนกับแจงก็คือ เราเชื่อนะว่าจริงๆแล้วอนาคตเรากำหนดได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ แผนภูมิแผนชาร์ตชีวิตเนี่ยถึงว่าดูไปแล้วอะ แต่ถ้าเรามี free will เราไม่เอาเราไม่ไปทำตามนี้มันก็เป็นไปตามชีวิตเรา free will กรรมปัจจุบันกรรมลิขิตของเราเองอะค่ะ มันสำคัญมากกว่า เพราะฉะนั้นถึงใครมาบอกคุณว่าเฮ้ยคนนี้แหละเป็นคู่กัน แต่ถ้าฉันมองแล้วฉันแบบเฮ้ยนิสัยไม่ดีเลยอะแล้วเราก็เลือกที่จะมีความสุขได้เราไม่เอาก็คือไม่เอาได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอะค่ะจังอยากให้ตัวคุณนะคะเชื่อที่การกระทำใครก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณต้องเสียใจ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แล้ว บางทีคุณรู้แล้ว แต่คุณยังมี hope มีความหวังอยู่ ก็เท่านั้นเองอยากให้แบบปรับความคิดใหม่เนาะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะสำหรับใครที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ต้องคิด เสมอนะว่าในเรื่องความรักเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตแล้วถ้าเขาอยู่แล้วมี flow เกิดขึ้น ไม่มีปัญหาเลยอันเนี้ยคู่แน่นอน แต่ถึงให้หมอดูบอกแค่ไหนว่าเอ้ยคนนี้แหละคู่แต่แม่งแบบขอโทษค่ะ ด่ากันทะเลาะกันทำให้เสียใจอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่คู่นะจริงๆ ก็มองแล้วยังไงก็เป็นตามที่เห็นนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ